เป็นสองนะ
นะก็มี
เดี๋ยวก็ตบเลยนะ
ฝนตก
เดี๋ยวจะแบนบล็อกด้วย
ฝนตกจ้าวันนี้ฝนตกจ้า ทำเสียงปกติเถอะพูดมากใช่ไหมเออ
แล้วก็ ถ้าจะเลือกให้เป็นอันที่สองก็
ตื้อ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 
พิมพ์คอมเมนต์เหมือนกัน เลือกอันที่สอง ไม่ใช่บอกว่าเป็นแรกเป็นที่สอง
เนื้อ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 
โอเคนะ ถ้างั้นก็
อืม
เอาไว้เจอกันคลิปที่ ว่างๆแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยจะ
เออ
ไม่ใช่ดิเดี๋ยวเราจะมาตัดสินกันว่าเราจะ เปิดกิจกรรมอะไร
ขอบอกตรงช่องตัวเองก่อนด้วยได้ไหม
ได้
ช่องของช่อง FAFL Tel Cartoon นะ คือทำไมถึงไม่ทำ4,000 sub สักที หนึ่งคอมมันเพิ่งมา พอดีว่าตอนที่จะทำคลิปนั้นคอมพังพอดีก่อนทำให้เลยทำคลิปไม่ได้จึงต้องข้ามหลายวันมาเพื่อทำคลิปตอนนี้ก็พยายามที่จะหาภาพใน 4,000 sub ถ้าใครที่ว่ายังแบบอยากจะร่วมกิจแล้วก็สามารถวาดภาพและส่งทางเพจไนท์แมร์บอนนี่นะครับผมเพราะตอนนี้โดนสแปมเฟซไป2เฟซแล้วผมเฟซไอ้นั้นนะครับช่างแม่งเถอะ ซึ่ง ถ้าใครส่งมาแล้วมันแบบก็จะถึงเวลาแล้วผมก็จะทำคลิปนะครับผม และทำมาแล้ว 4,000 เอ้ย 5,000 sub กับ 6,000 sub นี่จะทำไหม จะทำคลิปประกาศอีกรอบแล้วกันนะว่าจะให้ทำอะไร จะเป็นการตอบคำถามหรือจะเป็นการวาดรูปก็แล้วแต่นะแล้วแต่อารมณ์ที่จะฮะ ก็ตอนนี้ก็นะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าของ FAFL ดูการ์ตูนนะครับผม <laughs> ต่อเลย
ถ้างั้นก็ ไปเจอกันคลิปหน้าที่ว่างๆกันแล้วกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่นะ See you.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยลาก่อนไปก่อนบ๊ายบาย